ท่า Squat กับท่า Deadlift เนี่ยมันต่างกันยังไง ก่อนอื่นก่อนที่ป๊อปจะมาอธิบายเรื่องนี้นะคะ มีคนถาม inbox มาเยอะมากเลยว่าพิมพ์กับป๊อปใส่เสื้อผ้าร้านไหนนะคะ ซึ่งพิมพ์กับป๊อปใส่ของ So Active นะคะ เดี๋ยวป๊อปแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันถ้าใครสนใจเข้าไปดูนะคะ ดังนั้นค่ะท่า Squat ให้เราสังเกตง่ายๆเลยคือท่า Squat จะเป็นแบบนี้ถูกไหมคะ ก็คือการย่อนั่งลงมาแล้วก็ดันขึ้นไป ย่อนั่งลงมาแล้วก็ดันขึ้นไป ดังนั้นค่ะท่า Squat ก็คือการฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า แล้วก็กล้ามเนื้อก้น และกล้ามเนื้อแกนกลางเขาต้องทำหน้าที่สร้างความมั่นคงให้กับร่างกายนะคะ อันนี้คือท่า Squat ส่วนท่า Deadlift ค่ะ ก็คือฝึกกล้ามเนื้อตรงกันข้ามเลย ฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ก้น แกนกลางเขาก็ยังต้องทำหน้าที่สร้างความมั่นคงให้กับร่างกายนะคะ ดังนั้นสรุปง่ายๆเลยคือ2ท่านี้นะคะทำหน้าที่ฝึกกล้ามเนื้อตรงกันข้ามนั่นเอง ให้เราสังเกตง่ายๆเลยคือ ถ้าสมมติว่าอันนี้มันเป็นเก้าอี้แล้วกัน Squat ก็คือการที่เราต้องพยายามหย่อนก้นลงมานั่ง แล้วถีบพื้นขึ้น หย่อนก้นลงมานั่ง แล้วถีบพื้นขึ้น สะโพกของเราจะต้องเคลื่อนไหวเป็นแนวดิ่ง ก็คือขึ้นมาแล้วก็ลงไป ขึ้น แล้วก็ลง ขึ้น แล้วก็ลง ขึ้น แล้วก็ลง ท่า Deadlift ใช้เก้าอี้เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าเราจะใช้การบังคับตัวเองให้ถอยก้นมาด้านหลัง นั่นก็คือใช้การพับสะโพกซะส่วนใหญ่ ถอยก้นมาแล้วบังคับให้ตัวเองพับตัวไปด้านหน้านิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ม้วนสะโพกขมิบ ถอยมา ม้วนสะโพกขมิบ จะเห็นได้ว่านะคะ สะโพกอันนี้จะเคลื่อนไหวในแนวขนานกับพื้นถอยมา แล้วก็ดัน ถอย แล้วก็ดัน ถอย แล้วเราก็ดันสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ออกกำลังกายจะเข้าใจในท่า Squat กับท่า Deadlift มากขึ้นสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย